สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้มาพบกับครูแตงอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูแตงมีคลิปวิดีโอนะคะที่จะมาสาธิตเกี่ยวกับการทำโยคะสำหรับเด็กนะคะซึ่งการทำโยคะนะคะจะช่วยให้เด็กเนี่ย ยืดหยุ่นร่างกายนะคะทำให้ร่างกายเนี่ยแล้วก็ดูจริงๆนะแข็งแรงนอกจากนั้นนะคะยังจะช่วยเป็นการฝึกให้เด็กเนี่ยมีสมาธิมากขึ้นด้วยค่ะ สำหรับท่าโยคะวันนี้นะคะครูแตงมีมาให้เด็ก4ท่านะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยเนาะว่ามีท่าอะไรบ้างท่าแรกนะคะ คือท่าดอกบัวให้เด็กๆนั่งขัดสมาธิแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเด็กๆกางมือทั้งสองข้างลงนะคะแล้วนับ หายใจเข้าหายใจออกเนาะเดี๋ยวมาทำพร้อมๆกันนะคะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก ซึ่งในการทำนี่เด็กสามารถทำได้ นานกว่านี้นะคะแต่อันนี้คือการทำแบบสั้นๆกระชับกระชับให้เด็กๆดูนะคะท่าต่อไปเป็นท่าผีเสื้อนะคะ ในการทำนะคะเด็กๆสามารถทำได้อย่างน้อยเนี่ย ท่าละ5 ครั้งนะคะเดี๋ยวครูแตงจะสาธิตท่าผีเสื้อให้เด็กดูนะคะเด็กๆเอาเท้านะคะทั้งสองข้างนะคะประกบกันแบบนี้นะคะใช้มือทั้งสองข้างจับปลายเท้านะคะแล้วเด็กๆก็ อย่างนี้นะคะก้มศีรษะลงนะคะให้ถึงเนี่ยใกล้ปลายเท้ามากที่สุดนะคะแล้วก็นับ1 2 3 4 5ครูแตงก็ทำให้ดู2 ครั้งนะคะอีกครั้งนะคะ1 2 3 4 5ท่าต่อไปนะคะก็คือท่างูนะคะเด็กก็ เอียง นั่งตะแคงอย่างนี้นะคะแล้วก็ล้มตัวลงนอนนะคะนอนคว่ำอย่างนี้นะคะเด็กๆแล้วก็ยืดตัวขึ้น อย่างนี้นะคะนะ1 2 3 4 5ก้มตัวลงนะคะ ยืดตัวขึ้นอีกครั้งหนึ่ง1 2 3 4 5ท่าต่อไปนะคะให้เด็กๆนะคะท่าเด็กนะคะอันนี้คือท่าเด็กๆนั่งคุกเข่าแบบครูแตงนะคะ ชูมือขึ้นนะคะ ก้มตัวลงช้าๆนะคะแล้วค้างไว้นะคะ1 2 3 4 5อีกครั้งนะคะ1 2 3 4 5 สำหรับท่าในการทำโยคะนะคะ ที่ครูแตงสาธิตไปให้เด็กๆดูนะคะ เด็กๆสามารถเพิ่มจำนวนครั้งในการทำได้มากกว่านี้นะคะ และสำหรับเด็กๆคนไหนนะคะ ที่อยากจะดูท่าโยคะเพิ่มเติมก็รอติดตามในคลิปวิดีโอต่อๆไปที่คุณครูแตงและคุณครูทุกท่านเนี่ยจะจัดส่งให้ทางไลน์ถึงห้องนะคะ สำหรับวันนี้เด็กๆคนไหนที่ทำท่าโยคะตามคุณครูแล้ว ผู้ปกครองก็อย่าลืมถ่ายรูปภาพนะคะ ถ่ายคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณครูได้ดูกันบ้างนะคะสำหรับวันนี้คุณครูแตงไปก่อนแล้วค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
พบกันใหม่คลิปหน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบาย
ก่อนจะจากกันไปนะคะ เด็กๆอย่าลืม3คนลับสำคัญของเรานะคะ เดี๋ยวมาเริ่มท่องไปพร้อมๆกันเลย อยู่ห่างไว้ ใส่แมสกัน หมั่นล้างมือ เด็กๆอย่าลืมจำ3คนลับนี้ให้ขึ้นใจนะคะ แล้วเราจะห่างไกลจากโรคโควิด -19 ค่ะสำหรับวันนี้คุณแตงลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพจ NamPhen Office นะคะ